แม่เจ้ามานี่เฮาก็ตักบาตรกันมีความสุขดีเนาะ วัยรุ่นเขาก็มาตักเนาะลูกเนาะ น้องนั่นน่ะ ใส่เกือกตักบาตรเฮาลูกเฮา เขาบอกฮู้ประเพณีบ้านเฮา ว่าตักบาตรเปิ่นฮือใส่เกือกเนาะต้องจำไว้เด้อตักบาตรเปิ่นฮือใส่เกือกนะลูกเน้อไปเฮาปิกบาตรละ
ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อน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 ตะตอนย้อน ตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ตักบาตรแล้วอารมณ์ดี ตักบาตรแล้วอารมณ์ดีมาเดี๋ยวนี้จะไปโรงเรียนก่อนตอนย้อนตะตอนย้อน ตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
เอ้ยเอามาดูหน่อยสิ
อันสุมาเถอะครับอยู่ห้องด้วยกันมันก็ครับ อันขอนั่งแต่คนนะครับ
อะไร เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยออกมาดูหน่อยเฮ้ยคนนี้
เฮ้ยคนนี้น่ารักว่ะคนนี้น่ารักอ่ะ
อะอย่างครับขอพอได้คนได้ก็ครับอะอย่างครับนะ รับห้องอะอย่างครับนะ อ๋อบีบีเอาอย่างจากบุญบารมีไหมก่อนครับ คนที่มีบุญบารมีนะครับจะมีบีบีนี่นะครับ
วิโอ้ยหล่อว่ะ
โอ้ก้านผมอยู่โอ้ก้านผมอยู่นี่
พี่ที่เพิ่งจบไปอ่ะ
จริงดิ
อ๋อเนี่ยผมรู้จักครับบ้านอยู่หิมผมฮันบ้านฮันอะ
เฮ้ยใครวะ อุ้ยเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมตัวไปเรียนแล้วเนี่ยหมดเวลาแล้วเนี่ย
ครับไปด้วยกันเลยครับผม ไปครับไปเฮียนครับเดี๋ยวครับไปเฮียนกัน นะครับเดี๋ยวจะเข้าจ้านะครับ
ตอน
ไปยังครับ
ไปเรียนดีกว่า
ครับไปครับไปเฮียนด้วยกันครับไปเฮียน อันสุมาเถอะครับขอหนังตัวนะครับ
อ๋อได้ค่ะ
ผมกินล้ำนะครับ
ค่ะ
ไปเฮียนต่อนะครับผมกินนักๆครับ ไม่ต้องกลัวตุ้ยครับตุ้ยอยู่แล้วเนาะ
คงมีถึงมันเลย
นั่นอย่างครับแกงฮังเลออกแกงฮังเลจัดเหมาะนะครับล้ำ แกงฮังเลตั้งเหนือเขานี่ล้ำครับ ไปเอาแกงฮังเลมาเป็นแกงโฮแอมกัมนะครับ
เฮ้ยทำอะไรอยู่วะ
คุยกับน้อง
จริงอ่ะกดนั่นแหละไหนมาดูหน่อยดิเอ้ยน่ารักดีว่ะมาดูเร็วมาดูหน่อยโอ้ยน่ารักว่ะ
เออ นกใครนี่ จ้า
เออ
กล้ามาดู
เอาไปเลย โถ
โอ้ย อ่ะอ่ะ
ไหนโอ้ย
มานะครับเดี๋ยวไปไหนกันครับผม
ไปเรียนคณิตค่ะ
อ๋อไปด้วยกันเลยครับเดี๋ยวเข้าขวายเนาะครับ ไปครับด้วยกันครับผมปะ
เออ
พูดภาษาอะไรเนี่ย ฟังไม่เห็นออกเลย เขาใช้คำโบราณแหละเขาเลิกใช้กันไปตั้งนานแล้วเอามากเลยอ่ะ
อืมนั่นแหละ
ไปเถอะ
บ่น้องกำเมืองเฮาอู้กันมาตั้งแต่เจนป่อเจนแม่เจนอุ้ยเจนมอนปุ่นน่ะน้องบ่ต้องอายเด้อในการที่จะอู้กำเมืองนะน้องจำไว้นะ
ยายไปมาแล้วเนอะ
มาแล้วกะสวยมือก่อนกินข้าวเนอะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมา
โอ้ยายครัวผมมาข้างในจะล้ำมาย้ายนอนนี่นะ
ลำกานี่นะของน้องมากถึงนั่นเลย
ครับผม
แล้วก็อัน มีแกงโฮะเนาะ
ครับ
แกงฮังเล
ครับผม
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลย ลำก็กินนักๆเด้อ
ครับ
นี่ แกงฮังเลนี่อ่ะ ใส่อั่วใส่อั่ว ลำก็ อำกินนักๆเด้อน้อง อีทเนาะ
ครับ
เหียนหนังสือกับอีทนะ ยายให้ตัวกินนักๆ
สวัสดีครับผมจิรมโชคนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับพาไปไหว้สาสักการะ วัดพระแก้วดอนเต้าสุจาดารามของเรานะครับวัดพระแก้วดอนเต้าสุจาดารามเป็นวัดที่รวบรวมวัดถึง4วัดนะครับในสมัยแต่ก่อนวัดแรกคือวัดพระแก้วดอนเต้าคือที่หันอยู่ตรงนี้นะครับที่ใกล้ที่สุดของเขาคือที่มีพระบรมธาตุวัดที่2วัดสุชาดารามคือวัดที่อยู่ทางลุ่มปุ้นนะครับและวัดที่3คือวัดที่มีเจดีย์เก่าๆอยู่ตรงกลางนั่นคือวัดลามจ้างแล้วก็วัด ครับทุกท่านครับ สถานที่แห่งนี้คือมณฑปนะครับเป็นศิลปะพม่าเป็นที่ประดิษฐานของพระบัวเข็มนะครับซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธเจ้านะครับตามคตินิยมของพม่านะครับ และสำหรับนั่นเป็นวิหารพระนอนนะครับเป็นวิหารที่มีความสวยสดงดงามรวมถึงพระพุทธรูปอยู่ด้านในนะครับ เป็นพระนอนที่เป็นศิลปะของล้านของเชียงแสนนะครับมีความงดงามนะครับในส่วนสัตว์ที่ดีนะครับ อย่ามาห้อนแต่ห้อนว่าฮะ ไหนว่าลำปางหนาวมาก ห้อน
เฮ้ยระดมโชคทำได้ไงวะ
นี่นะผมจะบอกคือ เขาเกิดมาเป็นคนเหนือเป็นคนล้านนา เขาเป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่เขามีภาษามีตัวอักษรใจเป็นของตนเอง ป่อเท่าแม่เท่าเจนป่อเจนแม่ปะนื้อเฮามาอย่างอีเขาจะไปลืมอย่างหยัง นะเขาบัดดีลืม เขาควรจะสืบหีดสารห้อยกำบะเก่าเอาไว้เขาบัดดีลืมเนี่ยจะบอกฮือ
เฮ้ยระดมโชครอตัว มึงเอาไปตัวแน่
เอาตัวแน่
ตอนรถรอกำ
ย่ามือละกะ
โอ้เหมือนละเนี่ยแบบป้นอ่ะเป็นสมัยเป็น